From the indeed, yeah, ay, yeah. I seen you looking like a snack. Let me see some. You are the wifey type, baby, you could be one. Let me change your life. I could show you many reasons, different seasons.
ถ่ายหน้าทุกคนหนึ่งทีก่อน แล้วก็ สวัสดีครับ กลับมาแล้วกับผม Oz Bangkokhooker นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมายสนามชัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่สนามใจนะสนามชัยนะครับ ในช่องน้าปุ้ยนะครับ น่าจะออกมาเป็นสนามใจนะครับของเราจะเป็นสนามชัยนะเพราะวันนี้เรามาหาชัยชนะกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เราก็มาหาปลาชะโดแล้วนอกนั้นผมก็จะมีเหยื่อที่อยากจะมา test ด้วยนะครับ เพื่อดูเลยว่าเราจะทำให้ปลาชะโดวันนี้ทำผลงานได้หรือไม่ถ้าไม่ได้เราก็จะกลับมาเรื่อยๆจนกว่ามันจะทำได้นะครับ แต่วันนี้เราก็จะไปเอาให้มันนะครับ น้าปุ้ยครับเป็นไงบ้างชีวิตของการเป็นเถ้าแก่ร้านขนมจีน
ครับ โอ้โหตอนนี้โอเคเลยครับ
โอ้โห
อยู่ได้เลย
สายห้าเป็นเจ้าพ่อไปแล้ว
ท่ามกลางวิกฤต สายสี่ครับ
สายสี่ครับสายสี่เป็นเจ้าพ่อขนมจีนไปแล้วนะครับที่สายสี่ทุกคนก็ไปดูด้วยนะครับ ร้านเขาอร่อยมาก มี
เชิญแวะได้ครับกระทุ่ม
น้ำยา7 ชนิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม แล้วก็มีอาหารตามสั่งก็มีครับ
ต้อง วันนี้เรามีของเล่นอะไรบ้างเอ่ยแต่แดน
คุยเพิ่งมาครั้งแรกเลย
นี่ครับ ซีซ่ารุ่นใหม่
ก็นึกว่าเจ้าเดิม นี่มาครั้งแรก
จะมีขาตีนเตะอย่างนี้แต่แดน
เบียร์ตลอดทาง
รวมถึงขาโค้งนะครับ วันนี้จะลองไป skip ดู
จิบ
วันนี้ก็ตัวเบสแรดใบหลิวต่างๆให้เราจะลองทดลองนะครับว่าใบหลิวพวกนี้แต่ละชนิดเนี่ย มีเอฟเฟกต์ไงบ้างนะครับ เพราะว่าเราก็ มาทดลอง
นะ
ใบหลิวรุ่นต่อไปของเบสแรดเรานี่ครับเราก็มีตัวนี้ด้วยตัวนี้ผมว่าน่าจะใช่สุดละใบหลิว2 เซนติเมตร แต่นี่ครับแต่วันนี้เราจะมาเล่นในตัวนี้เป็นหลักๆซีซ่า
ปั่นมันยังได้เลย
ตั้งชื่อไม่ออกว่ะเดี๋ยวขอคิดก่อนแล้วกันนะครับ พอเรานึกชื่อออกแล้ว
ต้องโชว์เลย
ก็ค่อยตั้งแล้วกัน หรือว่าถ้ามีใครมีไอเดียเจ๋งๆก็ฝากแนะนำแล้วกันนะครับว่าไอตัวนี้ชื่ออะไรดี <laughs> นิมิตชื่ออะไรดี
เข้าจากในถังเดียว
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้นึกไม่ออกใช่ไหม
ยังไม่ได้เซ็น
ไม่ได้จบการตลาด
ใช่
<laughs> โอเคครับ
จบการเกษตร
สำคัญกว่าคือเราต้องหา ผลงานกันเลย นี่อะไรชักอะไร ไปหากัน <laughs> เฮ้ยนี่มันช่องเด็กดู
เหรอ
ไม่รู้เหรอ
ผมก็ชักว่าวเป็นเหมือนกัน
ช่อง Bangkokhooker เนี่ยเปรียบเสมือนช่องเด็กตกปลา นะครับที่โตมาแล้วแล้วก็ผ่านความโหดร้ายของชีวิตมาหลายอย่างแล้ว
แล้วก็เป็นเด็กโต
เลยเป็นเด็กตกปลาที่โตมาแล้วเด็กโตตกปลาเวอร์ชันโตแล้วก็ เจอเรื่องมาแล้ว The Movie
ตัวนี้ก็ใช้ได้นะฟอง ใบพัดเล็ก
ตัวใบพัดเลยใช่ไหมเอาเลยถ้าทำผลงานให้ได้ก็ขอบคุณ กับผมวันนี้นะครับก็มีนิมิตนะครับแล้วก็จอนนะครับสวัสดีครับทุกคนเฮ้ สวัสดีครับ ไป
ไปเลย ดิ่งไปเลยเนาะ
ตอนนี้พวกเรากำลัง ออกไปหา trophy กัน สู้ๆ Bangkokhooker สู้สู้ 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 สู้
สู้
สู้สู้ ขณะนี้เราก็ได้ถึงหมายแรกเรากันแล้วนะครับ เรือสองลำก็จะพายเลาะตลิ่งที่ปอมเราเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะ มีผลงานแล้วกันเนาะ <laughs> ไป เรือลำหน้าเรือหลัง สู้ๆ let's go สองต่อ
สุดยอดนนฝั่งนู้นสุดยอด
อะไรฝั่งโน้น
ยอดไม้
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ไปถึงสุดยอดเลยเนาะ
ครับสุดยอดไม้ เนี่ยถ้าแถวปากท่อนะออสใช้ขวด
ปากท่อนี้เนาะ
overhead overhead ขึ้นไปเลยก็ได้
เออปากท่อนี้เหรอโอ้ยสกิปเข้าดีกว่า
ครับ
ต้องระยะใกล้ๆหน่อย โอ้เกือบ สวยละ
ตีข้ามไปเลยนะกัดเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่ไง กัดไม่โดนเลยฮะเอ้ย ดูด้วยอ่ะดูด้วยอ่ะ เย้
เดี๋ยว
โอ้ อุ้ย ยังตามอยู่ยังตามอยู่เลย ไอ้ตัดเอ้ย
อืม
ลากช้าๆ เฮ้ยผมเจอบ่อย
ว้า อด <laughs> ไงท่อ สกิปเข้าท่อครับสกิปเข้าท่อ โอ้ยังไม่ถึงยังไม่ถึง โอ้ ชูดเข้าแล้วมีใครอยู่ไหมไม่มี
เช็คอาการเช็คอาการตีไล่ไปเรื่อย
ทำไมไม่ยอมให้กูหล่อเลย
แต่ซุ้มนี้เคยได้ไว้7-8 โลเลยนะ ได้บ่อยเนี่ยตรงเนี้ย
ได้ครับ
ไม่ค่อยเอา
อืมครับผม
ท่อน
ไปช่อนใช่ไหม
กัดลูกปลา มันก็อยู่ในกอหญ้านะ แต่จริงๆชะโดก็อยู่อย่างเงี้ยแหละ
ชอบมากินไอ้เหี้ย ชอบมากินหญ้าตอนเราเจอปลา
ช่อน
มีบิดไม้หนึ่งเผื่อเนาะ เผื่อ โดนช่อนน้อยตัวหนึ่ง จริง ถ้าช่อนเราก็เอานี่ แหย่สักไม้ดู
แต่ปลาช่อนนี่มันต้องกบยางจริงๆเลย
ใช่
มันเป็นอะไรที่
อยู่คู่กันมาตลอด
อยู่คู่กันตลอดกับกบยาง เฮ้ยตามเนี่ยปุ๊บ ปั๊บ
Fish on
<laughs>
โอ้โหใหญ่ด้วยเนี่ย
ใหญ่เนี่ย อุ้ยไม่ออกเลยอะคุด เลนแน่เลย ออกแล้วออกแล้วโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยตัวยังใหญ่อะ
โหมันมุดเลยนะเนี่ย
มุดเลน
โอ้โดดแล้วสะบัดโอ้โห
ตัวเบลอเลยอะ มีถุงพลาสติกกับเมื่อกี้ตามออกเลยมันไม่กัด
ต้องซ้ายหน่อยเนาะ
นั่นแหละที่มีถุงพลาสติกโผล่มานิดนึงอะเมื่อกี้ตรงนั้นเลยอะ
ใช่นั่นเลยใช่ โอ้ยดอกหู
นั่นไงนั่นไง ไม่ได้ไม่ได้
แต่มีแนวให้ตีช่อนอีกเยอะแยะเลยเนาะ
โอ้แนว
ยาวมาก
ช่อนมันยาว
เพราะคนส่วนมากที่มานี่เพื่อชะโดอย่างเดียวเนาะ ไม่ค่อยเน้นช่อน
ส่วนใหญ่คนมันจะใช่ไม่ค่อยเน้นช่อนแต่เวลาผมออกมาเองอะนะ ผมจะมาตีปลาช่อนอย่างเดียวเลย ไม่ตีชะโด
เน้นทำเอาอาหาร
เน้นเอาอาหารก็คือ จะออกมาเนี่ยประมาณเวลาประมาณเนี้ย มากะว่ามาถึงนี่ประมาณสัก
เวลาล่า
4 โมง เวลาปลาช่อนแล้วก็ประมาณ6 โมงกลับ อุ้ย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  ได้อยู่ปะเนี่ยอยู่
อยู่แล้วเอาถุงมาด้วย
หลุดไปแล้วถุง ใหญ่ใหญ่
สวิงมาสวิงมา
อึ๊บ
ว้าว yes ว้าว
ใหญ่ด้วย
รอดแล้ว
รอดตายรอดตาย
โอ้ วันนี้ตาเป็นอะไรไม่รู้ครับกบตีนเตะไม่เอาเลยนะครับเปลี่ยนมาเป็น Blade Rat ปุ๊บ โอ้โห ดู นี่ปลาช่อนนะครับไม่ใช่ชะโดนะครับโอ้ ให้ดูครับ Blade Rat 5 เซนนะครับ ลองทดลองใส่กับใบหลิวตัวใหม่ดูนะครับอีกไม่นานก็จะลอง ทำมาเป็น accessory เสริมนะครับแต่ดูนะครับดู Blade Rat Blade Rat โอ้ Blade Rat โอ้โห โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย โอเคปล่อยกันหน่อย โอเคครับเดี๋ยวเราปล่อยเจ้าช่อนตัวนี้แล้วกันเนาะอะไรทำไงดีปล่อยใต้น้ำลึกสุด วู้ วู้
รอดตายแล้ว
รอดตาย
ฟับปัดปัดเลย
นี่
โดดโอ้ย
โอ้ย
ขอบมา บรรยากาศก็วิ่งมา คาอยู่นี่แหละ หน้าตึบ ตัวเล็กโอ้ย
อยู่ด้วย
น่ารักจุง
โอ้อยู่ด้วย โอ้ ได้
โอ้เข้าสองเล่มเลยป่ะเนี่ย
เข้าสองเล่มเลยครับโอ้โหนี่ครับเบ็ดแรดอีกแล้วเบ็ดแรดอีกแล้ว
เข้าสองเล่มเลย
วันนี้คงไม่ต้องถ่ายรูปหรอกครับตัวเล็กอ๋อเล่มเดียวเล่มเดียวเข้าเล่มเดียว
เข้าเล่มเดียว
นี่ครับให้ไม่ต้องถ่ายรูปหรอกนะตัวนี้เล็กนิดเดียว
ไม่ถ่ายแล้ว
เนี่ยเขาขอบปากสวยงามมาก
มีคลิป
มีคลิปมีคลิปโอ้ขอบคุณมากเจ้าหนู เดี๋ยวปล่อยละบ๊ายบาย
แต่รูดยาวๆแบบว่ามีโอกาสเลย
นี่ไงจ๊ะ
ลงจากกองหินมากัดเลย
บ๊ายบายครับหนูเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย
วันตีอยู่เงี้ยเดี๋ยวโดนอีกที
ใช่
Yeah.
เนี่ยครับตีอย่างเงี้ยตีลูดตีลูดตีลูดเบ็ดแล้วตุ๊บเอาเลย
Okay. Okay. Think it's about time for me to go in. Like I dive deep. Like I'm last week night with the flow here. Johnny boy, my peeps. I'm an infotainment state. My brain ain't contained. Shit keeps spilling out. I'm belligerent, insane. My drink don't stay in place. That shit's in my I'm just two girls, one cup in it. Keep it hipster like succulents. My main bitch be